อ้าวข้อข้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพบกับช่องข้าวหอมลีซูอีกแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าคำว่าคอควานี่ที่น้องข้าวหอมพูดไปตะกี้นะคะ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าสวัสดีในภาษาของน้องข้าวหอมเองนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าน้องข้าวหอมนะคะ มาทำอะไรแถวต้นลำไยนะคะ นี่ค่ะน้องข้าวหอมมาแอบกินลำไยของอาผูนะคะ ไม่ให้อาผูรู้นะคะ ถ้าอาผูรู้นี่อาผูตีข้าวหอมตายแน่เลยนะคะ ทุกคน ทุกคนอาจจะคิดนะคะอีกนะคะ ว่าวันนี้น้องข้าวหอมนะคะ ต้องพาทุกคนมาทำกิจกรรมอะไรแน่นอนเลยใช่ไหมคะเพราะเห็นน้องข้าวหอมนะคะ ใส่ชุดแบบนี้มานะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ว่าวันนี้นะคะน้องข้าวหอมจะพาทุกคนไปทำอะไรน้องข้าวหอมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องข้าวหอมลีซูคนนี้ด้วยนะคะน้องข้าวหอมจะบอกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องข้าวหอมนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาเก็บหน่อไม้นั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณแม่อยากกินนะคะ จะไปทำหน่อไม้ดองกันนะคะ หน่อไม้ดองก็คือการถนอมอาหารชนิดหนึ่งนะคะ ที่เราดองเก็บไว้นะคะถ้างั้นเราไปกันเลยค่ะ ระหว่างที่น้องหอมนะคะกำลังจะเดินไปนะคะ รอบๆของน้องหอมนะคะ ก็เต็มไปด้วยลำไยนะคะ แต่ว่าปีนี้นะคะลำไยสวนน้องหอมนะคะ ไม่ค่อยออกเยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หน่อไม้ที่น้องหอมจะพาทุกคนไปขุดกันก็อยู่ท้ายสวนเหมือนเดิมนะคะถ้างั้นเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เราจะมาขุดหน่อกันแล้วนะคะ นี่ค่ะทุกคนดูหน่อนี้สิคะ โอ้โห ตอนแรกนะคะน้องหอมคิดว่ามีจะมีไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามีเยอะมากเลยนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขุดกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะมีมีดนะคะ เอามาตัดหนามพวกนี้ออกนะคะ แล้วก็จะมีพลั่วนะคะ เอามาขุดแล้วก็
ไม่ใช่พลั่วค่ะ เสียม
เสียมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำ และก็กระสอบค่ะนี่นะคะ ที่น้องหอมเตรียมอุปกรณ์มาในวันนี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขุดกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือหน่อไม้นะคะ ที่น้องหอมกับคุณแม่นะคะ จะเอากลับไปบ้านในวันนี้นะคะ จริงๆนะคะ มันเหลืออีกเยอะเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าน้องหอมกับคุณแม่นะคะ เอากลับไปไม่ไหวนะคะ เพราะมันทั้งหนักนะคะ แล้วก็อันใหญ่มากเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านกันเลยค่ะ
เป็นไง
เหนื่อยมาก บอกเอาแค่หนึ่งหน่อพอ ไหนแม่บอกว่าไม่หนักไง หกหน่อนี่นะ
เอาเร็วๆใกล้ถึงแล้วค่ะ เก่งมาก พยายาม
ตอนนี้นะคะก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ฝนก็ตกพอดีด้วยนะคะ นี่ก็คือหน่อที่น้องข้าวหอมเอามาในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปหั่นหน่อกันนะคะ น้องข้าวหอมก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ เพราะว่าน้องข้าวหอมนี่เปื้อนมากเลยนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่น้องข้าวหอมอาบน้ำเสร็จนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้น้องข้าวหอมอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าน้องข้าวหอมนะคะชำแหละไม่เป็นนะคะ ก็เลยให้อาผูทำให้แทนนะคะ
ช่วยกันค่ะ <laughs> ทำไปเมื่อไหร่เนี่ยทีเนี้ย โอเค
เสร็จแล้วนะคะหนึ่งอัน เดี๋ยวเราก็จะเอาไปวางไว้นะคะ
วันนี้ใช้น้ำฝนล้างนะคะ เพราะฝนตกพอดีค่ะ
ไปทำกันต่อนะคะ ไปทำกันต่อเลยค่ะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาหั่นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะหั่นเป็นแบบไหนนะคะ แต่ของน้องหอมจะหั่นเป็นเส้นๆอันเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่น้องข้าวหอมหั่นเสร็จดีกว่าค่ะ น่าจะใช้เวลานาน เงยหน้าหน่อยไหมคะ ก้มหน้าทำจัง
หลังจากที่เราได้พยายามหั่นหน่อไม้จนเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะน้องหอมก็ได้ทำการล้างไหให้สะอาดนะคะ ในไหนะคะ ห้ามมีคราบน้ำมันแม้แต่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้หน่อไม้ของเราเน่าได้นะคะ ถ้างั้นต่อไปเรามาเอาหน่อไม้ใส่ในไหกันเลยค่ะ อันนี้น้องหอมได้ทำการล้างมือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หน่อไม้ให้เต็มไหเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่น้ำนะคะ จนล้นหน่อไม้นะคะ เราก็จะมาปิดฝากันค่ะ แต่ว่าน้องหอมไม่มีฝานะคะ ก็เลยจะใช้เป็นถุงพลาสติกแทนนะคะ ในการมาเป็นฝาไว้นะคะ เราก็ต้องวางไว้ให้เท่ากันด้วยนะคะทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอายางวงนะคะ มา มัดไว้รอบๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าต้องเอามามัดไว้หลายๆอันหน่อยนะคะ น้องหอมก็จะมัดไว้อีกอันหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ น้องข้าวหอมลีซูวันนี้ด้วยนะคะ น้องหอมก็ต้องขอจากไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย